สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับในชุดรอบแอบมาของเรานะครับมาอีกแล้วครับพี่นะครับอีกเช่นเคยนะครับ1ถุงแบบงามๆนะครับราคาเดียวกันเลยพี่300 บาทแบบรัวๆนะครับพี่ท่านใดที่สนใจรายการไหนนะครับใช้คำว่าโทรจะไวกว่านะครับเป็นหน้าพระบ้านๆนะพี่นะเพิ่งได้มาครับพี่1ถุงนะครับในที่นี้ต้องใช้ว่าโอ้โหพี่เอ้ยนะครับดูเด็ดเผ็ดมันอีกเช่นเคยนะครับฝากกดถูกใจในคลิปนี้ไว้ด้วยนะพี่นะเอาไว้เป็นกำลังใจกันนะครับช่องทางการติดต่อผมขึ้นไว้แต่เริ่มต้นเลยพี่นะครับโทรเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอ มาเดี๋ยวเราลองดูสิพี่นะครับช็อตเด็ดพระเครื่องของเรานะครับในชุดแอบมามีอะไรบ้างนะครับมีอะไรมานำเสนอพี่ๆบ้างนะครับใช้ว่าพระชุดใหม่ทั้งชุดนะพี่นะนะครับ สำหรับ รายการแรกนะครับสำหรับรายการแรกในชุดนี้นะครับนี่เลยพี่นะครับองค์นี้ผมดูแล้วน่าจะเป็น ในส่วนของหลวงปู่ภูครับพี่นะครับหูป่าบ่าไหมนี่ครับพี่ปู่ภูวัดอินนะ เนี่ยพี่ดูหูดิ เห็นไหมแล้วดูเนื้อดินะครับพี่ดูได้เลยนะครับเพิ่งได้มาเนี่ยเลยพี่นะสดๆร้อนๆนะครับทางเราจัดให้เลยพี่รายการแรกพี่ดูเนื้อเนี่ยมาถึงกระจ่างใสนะใช้คำนี้เลยพี่นะครับมาถึงกระจ่างใสนะครับอันนี้เป็นหลวงปู่ภูนะ นะครับพี่จ๋าหลวงปู่ภู เอา300เป็นไงสั้นๆง่ายๆนะครับโอ้โหดูดิพิมพ์สวยมากพระสวยเลยพี่ฟอร์มเดิมเดี๋ยวผมใส่ซองไว้ให้เอา300 บาทนะครับ ไม่ต้องไปดึงกันนะครับให้เลยให้คือให้นะครับทางเรานะแล้วก็ไปได้นี่มาพี่ อันนี้ผมดูเป็นจอบห้วยเขนแล้วผมไม่แยกเล่นด้วยเห็นไหมได้มา2องค์จอบห้วยเขนนะ นะครับมีอยู่2องค์ครับพี่บ้านนี้เก็บไว้2องค์นะนี่ผมให้เลยพี่นะครับผมบอกให้คือให้นะครับไม่มีดึงออก นะครับดูดิดูผิวเนี่ย <coughs> ครับผิวหิ่งๆเลยพี่จอบวัดห้วยเขนออกวัดห้วยเขนนะครับโอ้ยถูกง่ายสบายตาพี่ นับองค์ละ300ไม่น่าเกลียดเลยผมให้2องค์เนี่ย300จอบห้วยเขนมี2องค์นะ นี่มีอยู่2องค์นะครับผมให้เลยนะครับผมบอกแล้วไม่ดึงนะครับไม่มีแยกออก นะครับอยากให้พี่ๆสมาชิกได้บูชานะครับสำหรับห้วยเขนนะอันนี้แบบเดิมๆดูง่ายๆพี่ เอาไปคู่เนี่ยเอาไป300นะครับตีว่า2องค์300เลยเนี่ยมันอยู่ในถุงเดียวกันไงผมให้เลยนะไม่ดึงออกด้วยนะครับให้คือให้นะครับเหมือนแบบแบ่งให้พี่ๆสมาชิกของเรานะครับนี่300นะครับ300แล้วก็พระหูยาน เป็นพิมพ์เล็กนะนี่เดี๋ยวดูเนื้อชิ้นเนี่ยไม่ธรรมดานะครับพี่ดูหน้าตานะครับพี่จ๋าลองดูหน้าตาได้นี่นะพระหูยานลพบุรีพี่ นี่ครับพี่จ๋าพระหูยานลพบุรีเนื้อชินเงินนะครับ เป็นไงนะครับเป็นยังไงนะจัดให้นะครับดูดิพระหูยานเนื้อชินเงินนะ อุ้ยพระยังสวยพี่ พระยังสวยพระยังเดิมอย่างธรรมชาติคาบปรอดเดิมๆ300นะพระหูยานนะ หูยานเอา300 บาทนะครับเดี๋ยวดูสมเด็จวัดระฆังที่ผมได้มาเนี่ยนะครับจัดวัดระฆังองค์ไหนดีอะองค์นี้ก่อนเลยดีกว่านะครับนี่อันนี้ไม่ใช่วัดระฆังอันนี้เป็นน่าจะฝากกุนะเพราะมีคาบกุเลยเห็นเลยพี่เนี่ยพระบ้านๆมันจะเป็นอย่างนี้แหละนี่เดี๋ยวพี่ดูคาบกุนะ นี่เป็นทรงวัดระฆังอกกระบอกพิมพ์ใหญ่เห็นไหมพิมพ์ใหญ่อกกระบอกแต่มีคาบกรุ นะครับผมดูเป็นวัดระฆังฝากกุนะครับนี่คาบกุ เนี่ยพี่พระบ้านเนี่ยในสไตล์พระบ้านมันจะดูง่ายนะครับมันจะดูง่ายสบายตาพี่มันไม่ได้แบบว่าดูแล้วส่องแล้วมันสะดุดอะส่องแล้วมันดูง่ายนะครับดูดิ ชัดเจน นะครับใช่ไหมเนี่ยชัดเจนพี่นะครับคือคราบกูมันแน่นคือมันไม่ใช่พระทำเทียมอะพี่ใช่ไหมนะมันไม่ใช่พระทำเทียมแล้วหลังนี่ดูร่องเนี่ย โอ้โหเนื้อแบบเนื้อหนึบเลย นี่ดูโซนเนื้อเนี่ย เห็นไหมปูไต่หนอนด้นนะครับมีครบทุกรูปแบบนะครับปูไต่หนอนด้นมีครบทุกรูปแบบเอางี้กว่าพี่310 บาทนะครับนี่310 บาทองค์นี้เลยนะครับไม่มีอีกแล้วนะครับผมบอกแล้วว่ามาถึงให้เลยมาถึงเล่นให้เลยพี่นะครับ310นะครับ พระสวยนะครับพระสวยจริงนะครับ310นะครับ310แล้วก็วัดเกตผมไม่ได้วัดเกตเขาแกะออกจากกรอบเลยพี่นี่ดูเนี่ยเป็นผมว่าน่าจะเป็นพิมพ์แบบเขาเรียกนอกพิมพ์ไหมเนื้อใสมากนี่ดูเนื้อเนี่ย โอ้โหใสกริ๊ก นะครับเนื้อใสแล้วมีคราบการเซ็ตตัวนะนะครับพี่จ๋าอันนี้กี่ชั้นเนี่ย1 2 3 4 5 6 7ชั้นครับพี่แต่เป็นพิมพ์นี้นะผมไม่เคยเจอแต่ผมก็ตีออกเป็นนอกพิมพ์ไปก่อนนะครับคือพี่ๆท่านใดที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญพี่เนื้อพระมวลสารชัดเจนมากนะครับพี่จ๋าเนื้อพระมวลสารชัดเจนมากนี่แกะออกจากกรอบมาเดิมๆนะครับพี่ดูด้านหลังนี่มวลสารเป็นเม็ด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 เลยเนี่ย มันหนีไม่ออกนะครับเอาจริงนะหนีไม่ออกเลยพี่แล้วราคาที่ผมอยากจะได้มากกว่านี้ด้วยนะ ครับเพราะพระมันแกะออกจากกรอบมาเดิมๆเลยพี่นะครับอยากจะได้ราคามากกว่านี้แต่ไม่เป็นไรนะครับโปรโมชั่นคือโปรโมชั่น คำไหนคำนั้นเอาไป300นะครับ300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็องค์ต่อไปครับพี่นะครับองค์นี้ไปได้หลวงพ่อธรรมจักรมาองค์นึงนะครับหลวงพ่อธรรมจักรวัดเขาธรรมมูลครับพี่ปู่สุขเสกนะครับพ่อธรรมจักรเนี่ยช้ำหน่อยแต่แบบชัดเจนครับพี่นะครับไม่ว่าจะเป็นมิติองค์พระนะครับความคมนะครับมิติองค์พระความคมครับพี่ เหรียญบางมากนะครับ พี่จ๋าเหรียญบางมากนะครับนึกว่าเหรียญบาทเลยนะบางจิ๊บเลยนะ เอา300นะครับหลวงพ่อธรรมจักรวัดเขาธรรมมูลครับพี่ นี่พระบ้านๆเนี่ยนะครับเอาไป300 บาทนะครับหลวงพ่อธรรมจักรวัดเขาธรรมมูล นะครับพ่อธรรมจักรแล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้ผมดูเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ผมชอบตรงเกศเขาพี่โอ้โหแบบผิวมากนะครับอาจจะดูเนี่ยจริงหรือไม่จริงมารับชมมาพร้อมกันพี่ดูเกศเขาเนี่ย เกศเขาพาดขึ้นมาอย่างผิวอย่างเป็นแท่งเลยเนี่ย โอ้สะบัดได้คมมากนะครับดูดิพระเกศท่านเห็นไหมนะครับวิ่งรากยาวขึ้นไปชนซุ้มเห็นไหมคมกิ๊บเลยพี่ มองยิ่งมองยิ่งผิวนะครับองค์นี้มีคราบแป้งขาวๆคราบแป้งการเซ็ตตัวด้วยนะ เนื้อแกร่ง นี่รอยตัดด้านข้าง เห็นไหมเนื้อแกร่งอันนี้คือสมเด็จวัดระฆังแน่นอนพี่นะไม่ใช่บางขุนพรหมนะวัดระฆังแน่นอนนี่พี่ดูคราบด้านหลังเนี่ยดูแป้งมันลอยตัวเนี่ยนะครับแล้วเนื้อมันจะเป็นคล้ายๆรูพุนพี่เหมือนปลายเข็มอะนะครับเขาเรียกว่ารอยหนอนด้นและก้อนมวลสารเห็นไหมมันเป็นการเซ็ตตัวพี่เห็นไหมดูก้อนมวลสารเนี่ย มันเป็นร่องรอยการเซ็ตตัวนะเนี่ย เอา320 320 บาทนะครับสำหรับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้นะ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่320เนี่ยพี่320 บาทนะครับใส่ซองแล้วเขียนราคาไว้ให้นะครับพี่320นะครับ จัดสมเด็จต้องจัดแบบนี้พี่นะครับให้ราคาเดียวไปเลยมันถึงจะสนุกเนมถึงจะสนุกครับพี่แล้วก็องค์นี้ หลวงปู่แหวนนะครับองค์นี้จะเป็นพวกกระไหลทองนะครับและเป็นหลวงปู่แหวนรุ่นสุดท้ายนะ นี่ดูผิวได้เลยนะครับเนี่ยผิวบ้านๆนี่ดูเอียงก็ไฟดูเนี่ย เป็นไงนะครับไม่ใช่มาเลื่อมนะแห้งด้วยนะครับนะเป็นกระไหลทองพี่นะครับกระไหลทองปี15รุ่นสุดท้ายนี่เดี๋ยวดูโค้ดเขาต่อไปฝั่งนี้เนี่ยคมกิ๊บเลยเนี่ย โคตรคมกริบเลยนะครับหลวงปู่แหวนนะปู่แหวนเอา300ซื้อมาเกินด้วยนะไม่เป็นไรแบ่งปันให้พี่ๆสมาชิกนะครับสวยพระไม่บวมขอบเป็นแท่ง นะครับพระไม่บวมว่าพี่ขอบเป็นแท่ง นี่300 บาทนะครับปู่แหวน นะครับปู่แหวน300 บาทนะครับแล้วก็เหรียญนะครับเหรียญนี้ก็ใช้ไม่อะไรพี่นะครับเป็นเหรียญของพระอาจารย์ฟั่นนะครับเหรียญบางมากพี่ก็ดูเขาแขวนมาดินะครับเหรียญบางมากครับพี่นะครับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับเหรียญหันข้าง เหรียญหันข้างพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับ ก็ต้องแบ่งปันพี่ๆสมาชิกนะครับเอา300คือได้พุทธคุณแน่นอนนะครับพี่จ๋าดูความเก่าในพี่จ๋าดูกระแสโลหะดูความเก่านะครับได้พุทธคุณแน่นอนพี่300 บาท นะครับ300 บาทกับพระท่ากระดานครับพี่นะครับองค์นี้เป็นพระท่ากระดาน นะครับโอ้โหดูนะดิเดี๋ยวดูรอยเทด้านหลังในพระท่ากระดานดูเนี่ยหลังเป็นหลุมนะครับพี่ๆหลังเป็นหลุมเขาเรียกหลังธรรมชาตินะครับไขตะกั่วเดิม นะครับหลังหลุมหลังธรรมชาตินะพี่นะและไขตะกั่วเดิม เห็นไหมไขตะกั่วขึ้นมาเป็นชั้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 นเลยพี่นะครับไขตะกั่วเดิม โอ้โหเป็นหลุมลึกลงไปไหมนะครับเป็นหลุมลึกลงไปนะครับไขตะกั่วเดิมนะครับท่ากระดานกาญจนบุรีพี่300 บาทนะครับพระท่ากระดานตะกั่วไขแบบนี้พี่น้ำไม่ใหญ่พลาดเลยพระได้เดิมมาก300 บาทนะครับพระท่ากระดานนะ ท่ากระดานแล้วก็ไปได้องค์นี้มาพี่นะเขาเรียกพิมพ์ปั้นนะครับพี่จ๋าผงคุกรักพิมพ์ปั้น เนี่ยดูเอกลักษณ์นะครับดูพิมพ์ดูทรงนะครับเจ้าของเดิมเลี่ยม3ห่วงไปนะนี่ครับพี่นะครับเนื้อผงคุกรักพิมพ์ปั้นนะครับอยู่ในโซนของเป็นพระปิตาพิมพ์ล้มลุกนะครับคล้ายๆล้มลุกหลวงพ่อแก้วพี่นะครับแล้วเนื้อแบบเนื้อหาโหดมากนะครับในราคาที่ต้องใช้คำว่าในราคาที่แบบแบ่งให้เลยนะครับในราคาที่แบบแบ่งให้นะพี่นะเอาไป300 บาทนะครับอันนี้จะเป็นพระปิตาครับพี่นะครับเป็นเนื้อผงคุกรักนะครับเอา300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็องค์ถัดไปนะครับองค์นี้ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังแก่ตังอิ้วนะครับองค์นี้จะแก่ตังอิ้วเท่าไหร่รู้ไหมพี่ตรงช่วงใบหน้าท่านนะครับสีจะเข้ม ช่วงใบหน้าช่วงอกนะครับช่วงฐานยังไม่เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมส่องให้ดูความแห้งและเม็ดมวลสารเนี่ย นะครับส่องให้ดูความแห้งและเม็ดมวลสารนะครับนี่ใบหน้าเห็นไหมนี่จะเข้มหน่อยช่วงอกจะเข้มหน่อย แล้วพระได้เดิมพี่พระธรรมชาติดูดิ เห็นไหมวัดระฆังตัดตรง รอยตัดเข้าไปพี่ตัดตรงเลยเนื้อสวย ด้านหลังครับพี่นะร่องรอยการเซ็ตตัวปูไต่หนอนด้นเนี่ยเห็นไหมรูๆเห็นไหมเป็นรอยปูไต่และรอยหนอนด้นนะครับรอยปูไต่และรอยหนอนด้นมวลสารครบถ้วน เอา330 บาทนะครับองค์นี้330นะครับ นะครับโอ้พี่นะเจอแบบนี้เข้าไปนะครับได้อยากจะเร่งราคาจังเลยแต่ไม่ได้นะครับนะรับปากกันแล้วนะครับไม่ได้พี่นะเท่าไหร่เท่านั้นนะครับเท่าไหร่เท่านั้นนะครับ องค์ต่อไปนะครับนี่ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นเหรียญนะครับจัดว่าเป็นเหรียญทองแดงรมดำนะครับองค์นี้เป็นของหลวงพ่ออะไรครับพ่อเอียนะครับพี่จ๋าทองแดงรมดำคมกริบเลยพี่ นะครับคมกริบเลยพี่ ทองแดงรมดำ พระสวยมากครับพี่นะหลวงพ่อเอียปราจีนบุรีพี่บ้านด่าน300 บาท นะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปนะครับเคยเจอไหมพี่นะครับพระสมเด็จตอนแรกผมนึกว่าหน้าเดียวไม่ได้ส่องนะครับต่อหน้าสมเด็จผู้จารย์โตเลยไม่ได้ดูด้วยตอนแรกนะนะครับนี่ดูฝั่งนี้แบบดูเนื้อดิพี่นะครับดูเม็ดนะพี่นะเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวเม็ดขาวขุ่นนะค่อยๆไล่ดูเนื้อนะครับนะพระเขาผ่านการแขวนมาไงเราก็ไล่ดูไปเรื่อยๆไล่เรื่อยๆนะพี่นะดูดิความหนึบนะพี่นะยิ่งส่องยิ่งมันนะครับยิ่งส่องยิ่งลึกซึ้งนะครับปึ๊กปักจริงๆสำหรับองค์นี้พอพลิกหลังอยากจะดูหลังใช่ไหมแล้วไอ้เราก็อยากจะเห็นหลังไอ้หลังเขาจะสวยขนาดไหนพอพี่มาป๊าเจอไปอีกหน้านึงครับนะฮะเจอไปอีกหน้านึงครับสินะครับพี่ดูดิพอไงหนึกเหมือนกันนะครับ เป็นสมเด็จสองหน้านะครับเอาละนะครับว้าวุ่นดิตอนนี้นะครับว้าวุ่นเดไม่เคยเจอนะครับไม่เคยเจอเลยนี่ อยู่ในกรอบเขาใช้มาอย่างนี้นะครับเอา300เนี่ยสมเด็จสองหน้านะครับผมก็ไม่ได้เคยปะทะเลยนะครับเหรียญนี้ก็พี่เป็นเหรียญหล่อเป็นเหรียญหล่อเก่าๆเลยนะครับเป็นถ้าเหรียญหล่อแบบเนี้ยจริงๆเขาว่าเป็นเหรียญหล่อของหลวงพ่อโสธรนะ เอาลองพิมพ์เข้าไปดูได้พี่นะครับเหรียญหล่อที่ระลึกหลวงพ่อโสธรอ่ะนี่เขาเขียนไว้ด้านหลังเนี่ยที่ระลึกเนี่ย24 24แล้วนะ6อะไร64ไหม64หรือ6อะไรเนี่ยพี่ลองพิมพ์เข้าไปดูนะใน Google มีพี่ในระบบมีนะครับองค์นี้เลี่ยมเก่าเลี่ยมเดิมเลี่ยมธรรมชาติเลยนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อโสธรครับพี่ตอนแรกผมนึกว่าเอ๊ะหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยหรือจะเป็นในทางของหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมพ่อวัดช่องลมหรือจะเป็นที่ไหนนะครับไม่ใช่นะครับเป็นของหลวงพ่อโสธรพิมพ์เข้าไปดูได้เลย เอา300บาทนะครับ300 บาทแล้วก็อันนี้จะเป็นพระอะไรวะเนี่ยพี่นะครับอันนี้จะเป็นพระลือหน้ามงคลไหม ใช่ไหมเนี่ยสายเหนือพี่ดินละเอียดดีจังเลยนะ นะครับพี่จ๋าสายเหนือนะดินละเอียดยิบเลยละเอียดแบบดินกรองดินดีจังเลยพี่ของเขาอ่ะ นี่ละเอียดยิบ แล้วไม่ใช่ไม่สวยนะสวยกิ๊บเลยด้วย ละเอียดยิบนี่ดูเนี่ยสวยกิ๊บเลยพี่เนื้อแน่นๆนะครับเนื้อแน่นๆไรได้เดิมๆนะครับสวยจริง สวยกริบ เอาไป300 บาท นะครับพี่จ๋า300 บาทแล้วก็องค์นี้เป็นพระคันธราชนะครับเป็นเนื้อโซนแดงคือเขาเรียกว่าผิวพรรณธรรมชาติพี่ดูหน้าดูตาติดหน้าติดตาเลยไหมตาหูจมูกปากนะครับเม็ดพระศกนะครับและคราบฝุ่นนะครับคราบธรรมชาตินะพี่นะนะครับมิติองค์พระต่างๆนะครับและก็เนี่ยพี่นะครับด้านหลังจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นปางหลายๆปาง4ปางเนาะมีประสูติตรัสรู้เนี่ยนะมีประสูติเนี่ย นี่แล้วก็นั่งสมาธิตรัสรู้แล้วปรินิพพานนะ4ปางนะพี่ นี่คมคลิปเลยดูยันเดนะครับยันแบบนี้ไม่ใช่ยันถอดนะพี่ดูเนี่ยยันเป็นแท่งเลย เอา300นะครับเขาเรียกว่าพระคันธราชนะครับพระคันธราชบางท่านก็บอกเป็นของคุณแม่บุญเรือนนะรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นี่คือสมเด็จวัดระฆังนะครับอกร่องเกศทะลุซุ้ม นะครับสมเด็จวัดระฆังองค์นี้เนื้อจัดมากนะครับพี่จ๋าเนื้อจัดมากนี่ดูเนี่ย อกจะมีร่องนะครับเราดูดิแกะมวลสารจริงๆมวลสารเป็นเม็ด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 เลยพี่คราบแป้งแห้งๆนะครับคราบแป้งแห้งๆมวลสารเป็นเม็ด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 เลยพี่เอ้ยนะครับนะฝังอยู่ในเนื้อพระนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม พระเนี่ยจริงๆพระฟอร์มแบบนี้พี่เป็นฟอร์มพระที่จัดจ้าน พระบางนะครับไม่หนานี่นะครับเป็นพระบอกว่าเป็นพระฟอร์มที่จัดนะครับได้ดูง่ายพี่นี่ดูเนื้อมวลสารด้านในเป็นเม็ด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 เลยมา นี่คือวัดระฆังแน่นอนนะครับวัดระฆังทั้งใจพี่มวลสารเป็นเม็ดเลย เห็นไหมนี่มวลสารเป็นเม็ดเลยพี่ โอ้ยพระแบบนี้นะครับไม่มีอีกแล้วนะครับนี่มีหูแบบลายๆนะดูดิ นี่เงาเงาเนี่ยเป็นเงาเงาเนี่ยนะเป็นหูแบบลายๆนะ499 บาทนะครับองค์นี้ขอราคาแตกต่างครับพี่โดดเด่นและเป็นธรรมชาตินะครับ499 บาทนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆใดสนใจรายการไหนก็สายด่วนสายตรงก็มาหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ